นะครับประชาสัมพันธ์นะครับ ชุมชนพระองค์ดำพญาสุรศรีและชุมชนร่วม11ครับ ชุมชนอรัญญิกครับ ชุมชนเสรีราชพัฒนา และประชาพิทักษ์9ชุมชนศรีวิสุทธิ์ชุมชนพญาเสือ ชุมชนวัดน้อยพัฒนา และชุมชนวัดจันทร์ตะวันตก ที่สุดละ ที่
ยังไม่ไป ยังไม่ยอมไป
ประกาศถึงประธานกรรมการ บางยาวสะโคกไหมครับ ไม่ใช่ยังไม่พยักหน้าอีก
เมื่อกี้พี่เอกคะเมื่อกี้
ครับ
มีสาวสวยส่งมาให้บอกประกาศเกณฑ์การประกวดให้หน่อยสวยมาก ประกาศ ท่านใดที่ยังไม่ได้มาลงทะเบียนนะคะเชิญมาลงทะเบียนด้วยนะคะ 8:30 นาทีถึง 10 โมงเที่ยงเราจะประกาศผลรางวัลกันนะคะหลังจากนั้นจะมีพิธีหลังจากพิธีแห่ผ้าห่มและส่งน้ำ คะแนนได้จากอะไรบ้าง 50 คะแนนคือความเหมาะสมของรูปร่าง 10 คะแนนค่ะ ความสวยงามชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับเงินสด 2,000 บาท รางวัล สำหรับทีมใดที่ยังไม่ได้มาลงทะเบียนนะคะ มาลงทะเบียนเดี๋ยวนี้เลยนะคะ จะได้ให้คะแนนเนาะเดี๋ยวกรรมการจะเริ่มให้คะแนนช่วงเวลาประมาณ 8:30 นาทีตั้งแต่เวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ 8:30 นาทีนะคะตอนนี้ท่านก็เดินทางมาเยี่ยมชมและให้กำลังใจท่านมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเมื่อคืนใครอยู่บ้างคะ เมื่อคืนใครอยู่บ้างคะ2 โมงเช้าของเมื่อวาน นอนหรือยังคะคืนนี้การประทุษร้ายมีเตะไปบ้างแล้วนะคะระวังด้วยนะคะ อยากรู้จังเลยแนวคิดแต่ละแนวคิดในการตกแต่งเจดีย์ทราย ขอเชิญกองยาวขึ้นเวทีเลยค่ะเวทีว่างอยู่